ชุดสไลด์ด้านบนเป็นเหล็กอลลอย ทดสอบระยะยิง 3 เมตร รีวิวปืนอัดลมของเล่นนะครับ รุ่น C18 กล่อง ประมาณนี้ เป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับ สกรีนรูปปืน C18 ด้านในกล่อง แบบนี้ครับ ตัวแมกกาซีน เป็นพลาสติกนะครับ เท่าที่ดูขนาดแล้วน่าจะใส่ลูกได้ประมาณอยู่ 13 ลูก แล้วก็น้ำหนักน่าจะถ่วงเหล็กมา ตัวปืน เท่าที่สัมผัสดูแล้วนะครับ ชุดสไลด์ด้านบนเป็นเหล็กอลลอย มือจับเป็นพลาสติก โก่งไกและไกปืนเป็นพลาสติกนะครับ วัดความยาวของปืนได้ทั้งหมด 19 เซน ปืน 19 เซน อันนี้กำปืนให้ดูขนาดสัดส่วนของปืนนะครับ ทางด้านนี้จะสกรีน ชื่อเอาไว้ ส่วนด้านนี้ จะโชว์ตำแหน่งน็อตยึดต่างๆ รุ่นนี้ชั่งน้ำหนักแล้วได้ 357 กรัม ชุดสไลด์ด้านบนเป็นเหล็กอลลอย ตัวด้านล่างเป็นพลาสติก ก็เป็นปืนเหล็กอลลอยผสมพลาสติก เป็นแบบชักยิงทีละนัดนะครับ สไลด์จับค้างเอาไว้โชว์ปลายท่อเป็น เหล็กนะครับ แรงดีดค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจากว่าชุดสไลด์ด้านบนเป็นเหล็ก เขาก็จะใส่สปริงตัวใหญ่เข้ามาพร้อมกับลูกสูบ ปืนประเภทนี้นะครับ ถ้าเล่นไปแล้วเกิดลูกติดขัดมีปัญหา วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ถอดแมกกาซีนออกมา ดึงสไลด์ปืนนะครับ แล้วก็ เลื่อนจับค้างเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็เขย่า ลูกที่ค้างอยู่ด้านในให้ไหลออกมาที่ท้ายปืนนะครับ ที่ด้ามปืน นะ แล้วก็เหนี่ยวไกยิงทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่า เล่นไปแล้วมีลูกเข้าไปค้างเยอะ แล้วก็เข้าไปค้างจุดที่สำคัญโดยที่ไม่สามารถเขย่าออกมาได้ วิธีแก้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าที่ศูนย์เล็งหลังจะมีรูน็อตอยู่1ตัว กับที่ปลายกระบอกปืนมีอีก1จุดนะครับน็อตสกรู2ตัวนี้ขันออกมา แล้วก็ชุดสไลด์ตัวนี้ก็จะแบะออกมาได้2ชิ้น แล้วก็เลื่อนออก เราก็จะเห็น โครงสร้างภายในของปืนดูว่ากระสุนค้างอยู่ตรงไหนนะครับเอามันออกมาแล้วก็ เอา ชุดสไลด์เนี่ยประกบกลับเข้าที่เดิมสไลด์สวนกลับเข้าไป แล้วก็ขันน็อต2ตำแหน่งนี้กลับเข้าที่เดิม เท่านี้ปืนก็จะใช้งานได้ปกติ เป็นรุ่นที่มีปัญหาแล้วสามารถแก้ไขซ่อมแซมได้ครับ เป็นปืนที่น่าเล่นอีกรุ่นหนึ่งมาทดสอบปืนรุ่น C18 ดูนะครับ ใส่ลูกเต็มแมกกาซีนแล้วได้ทั้งหมด12นัดครับ เป้ากระดาษทดสอบระยะยิง3เมตร สังเกตจากแรงดีดแรงยิงดูนะครับ ระยะเป้ายิงประมาณ6เมตร สบายๆยิงทะลุกระดาษลัง ลองทดสอบยิงด้วยมือซ้ายบ้าง ยิงทะลุกระดาษนะครับ